อ่าเมื่อพร้อมแล้วนะคะอ่าเมื่อพร้อมแล้วค่ะก็อ่าขอเชิญพี่น้อง อ่ารับชมรับฟัง ปรบมือต้อนรับกับชุดการแสดงของ ไลน์แดนซ์แม่พูนนะคะในชุดการแสดงที่ชื่อว่า
ครับ
รำบวงสรวง
สาวสวยที่สุด
<laughs> ปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห
ลาบูชา บูชาย่อก่อนลูกลำฟอนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธาบูชาวันทาเจ้าลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนเกรียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้พลังพวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาดอ่อนถวย ทรงสลวยสวยดังเดือนเด่นใครต้องเห็นเป็นมนต์นาดนางใน แดนสวรรค์สันฟ้าสุลาลัยที่พบแดนใดลำถวยไทยว่าบูชา ลำบวงสรวงปวงข้าลำฟ้อนยกยอก่อนบวรเท้าเทวา สาเด็จไทยสาดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวงหาทางปวงเทิดไทยบูชา สิริสีสีสีชัยมงคล ลีที่ดลสำเร็จมนตรา พรอันใด ถวยไทยบูชาพระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชาถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง